สวัสดีผู้กับเจ้าเพมออร์แกนิกอยู่ที่เพจกินแบบบอยไพรมือหนีมาลุยคนเดียวเดอพี่น้องเดอร์ okay, okay, okay. Yeah. อยากจะบอกว่าเมนูมือหนีโอ้ยบุฟเฟ่์อวพี่น้องมีแต่นแนวแซ่บๆสังเกตบางแน่นี่ก็คือออเดอร์ต่างๆโอ้ยเป็นตาแซ่บอีลีพี่น้อง หารบุฟเฟตสินดาดพี่น้องแต่ก่อนราคา49่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วหาซิมหาพันกีบแต่ก็ยังคุมคือเก่าสังเกตโอ้แต่ละอย่างนี่พี่น้องโบยักแววาลาห่ห่างมารีวิวคนเดียวได้มื่อนีเพ,พาราะว่าทีมงานเพินมีผู้สาวแล้วกับโบมา้ำคอยสำหรับอัานนี้ขอยะบอกเลยว่าซิกเนเจอร์ก็คือต่อนปลาโอ้ยต่อนมักใหญ่นี่พี่น้องบรรยากาศคนกับโบไล่เนี่ย่ามา ไว้น็หนึ่งผอวฮันนี่คันวามาซาอนี้คนเต็มอ้ยพี่น้องเลยเบิงเ้งในตอนอื้ปตาแซ่แบนี่ขอซิมก่อนจะกคำจากใดพี่น้องอยากจะบอกว่ารสชาติยังคือเก่าเนาะนี่ก็ตอนป้าตอนบักใหญ่กินคำใดก็โอ้ยเบิ่งตอนพี่น้อง บังสังเกตบังเฮ้ยอย่าพลาดหนึ่งสองสามงับปุ้ยหลังจากที่อินไปแล้วก็ขอกินยำในโอ้ยยำเป็นข้าโอ้ยรสสาตาดคักเด้พี่น้องเอ้ยอย่าบอกเลยว่าไผ่มหาันนี่บอกคนพระผัวแนี่กินหลายหลายพี่น้องเอ้ยเอยอสำหรับคลิปนี้กูยัาได้ดอกมาดิวจักนิดหนึ่งเพราะว่าโดานแล้วบอได้อัปเดตคลิปเอ้ยกินแบบบัวไอ้ไผ่พี่น้องอ่ะคลิปหนาจึงหาคนมากินน้ำกินฟรีคือเก่าเด้อสำหรับคนที่ติดตามเพจ กินแบบบอ่อ้ายไผ่สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพีน้องเฮ้ยบายบายอุ้ยอ้าวขอกินคำึ่งก่อนเพื่อ่อยหสียเวลาเฮ้ยงับว้าย